เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับผม Iron คอแล้ววันนี้เราอยู่ในการที่เราห่างหายไปนานแสนนานนะครับผม Battle สายย่อนั่นเองครับผมนะซึ่งคลิปนี้นะครับบอกเลยว่ายาวแน่นอนนะครับผมเพราะว่าประเทศไทยมี77จังหวัดแล้วผมโอ้โห ทำทั้ง77จังหวัดเลยนะครับแล้วเปิดมาไม่ทันไรนะครับน่านนะครับโดนแล้วนะครับผมน่านเป็นจังหวัดแรกนะครับผมที่ พ่ายแพ้ในเกมของผมไปนะครับมาดูนะครับว่าจังหวัดไหนนะครับจะโชคดีที่สุดจังหวัดต่อไปนะครับที่ไม่รอดก็คือปัตตานีนั่นเองครับผมนะโอ้โหมาเปิดมานี่ก็รวดเร็วจริงๆนะครับผม ก็ในประเทศไทยนะครับเขามี76จังหวัดนะครับกับอีก1เขตปกครองพิเศษนะครับนั่นก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง มาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเอาละครับผมต่อไปนะครับก็คือจังหวัดอุดรธานีนะครับก็โดนหวบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแหมไม่ได้พูดคำนี้ซะนานนะครับโดนหวบไปเนี่ย <laughs> คิดถึงซะจริงๆท่านผู้ชมคิดถึงผมวันเนี่ยต่อไปนะครับจังหวัดที่ไม่รอดนะครับผมปราจีนบุรีนะครับ ก็ส่วนตัวผมไม่ใช่เป็นคนที่ แบบ ยังไงอะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับจังหวัดอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับผมต่อไปนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับแหมก็พูดประเทศชัยภูมิที่ได้ชื่อชัยภูมินี่ก็คงเป็นเพราะว่าเป็น ถ้ากองทัพไหนมาตั้งทัพในตรงนี้ก็เป็นก็จะชนะรบชนะละมั้ง ต่อไปนะครับผมอุบลราชธานี อุบลราชธานีนี่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเนี่ยมันหมายถึงอะไร แต่ว่าก็จะพยายามนะครับไหลไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหลับก่อนนะครับผมแม่อย่าหลับนะดูที่ผมเนี่ยต่อไปครับผมพิจิตรนะครับผม พิจิตรเนี่ยก็เป็นเมืองในภาคกลางนะครับโอเค ก็จากที่ดูนะครับภาพสีเมื่อกี้ก็ได้นะครับก็จะเห็นได้ว่าผมแบ่งเป็นภูมิภาคต่างๆนะครับเพื่อที่สีมันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับผมต่อไปนะครับผมนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชก็เป็นจังหวัดในทางภาคใต้นู่นนะครับแหม โอเคตอนนี้นครศรีธรรมราชไปแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยภาคกลางจะได้เปรียบที่สุดนะครับเพราะว่า มีมากที่สุดเลยต่อไปครับผมระยองนะครับผมระยอง ตอนที่พระเจ้าตากนะครับผม แหกวงล้อมของทางฝั่งพม่าออกมาเนี่ยก็มายึดเมืองระยองนะครับกับเมืองจันทบุรีนี่แหละนะครับไม่รู้นะครับ ต่อไปนะครับผมอำนาจเจริญอำนาจเจริญนี่ เท่าที่ผมเดานะมันน่าจะเป็นเมืองในอดีตของขอมนะครับผมเพราะว่าคำว่าเจริญเนี่ยมัน เหมือนเป็นภาษาขอมนะ ต่อไปครับผมหนองคาย หนองคายนี่ผมพอรู้อยู่นะครับ ในสมัยสงครามฮ่อสงครามปราบฮ่อเนี่ยทหารไปตั้งตรงนั้นนะครับแล้วเรียกตรงนั้นว่าหนองค่ายสุดท้ายกลายเป็นหนองคายต่อไปครับผมหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูนี่ผมแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยเนี่ยแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับหนองคายนะครับแหม เย่สงสัยมีหนองเยอะแน่นอนแหละตรงนั้นเนี่ยโอเค ต่อไปนะครับผมจังหวัดต่อไป จังหวัดราชบุรีโอ้จังหวัดนี้นี่ <laughs> ถ้าใครอ่านเรื่องสงครามไทยและพม่าบ่อยๆนะครับก็จะได้ยินอย่างเงี้ยก็จะได้ยินชื่อเมืองราชบุรีเนี่ยบ่อยมากนะครับเพราะว่าเวลาพม่ามายกทัพมาก็จะผ่านเมืองนี้แหละนะครับเมืองราชบุรีต่อไปครับผมมหาสารคาม มหาสารคามก็เป็นจังหวัดในภาคอีสานนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีภูมิภาคไหนนะครับที่สิ้นจังหวัดไปเลยนะเพราะว่า มันก็มีอยู่เยอะตั้ง76กับอีกหนึ่งเขตปกครองพิเศษนะครับต่อไปผมอ่างทอง อ่างทองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับผมในภาคกลางนะ ถึงแม้ว่าภาคกลางเขาอยู่ตรงกลางเนี่ยแต่ว่าเขาก็ได้เปรียบที่สุดนะครับเพราะว่า อะไรอ่ะเขามีเยอะที่สุดไง ต่อไปครับผมลำปาง คือลำปางเนี่ยก็ ผมแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะเอาจริงๆป่ะลำปางเนี่ย ลำปางเขาจะหมายถึงอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาล่ะนะครับใครมาจากจังหวัดอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับแล้วดูนะครับว่าจังหวัดของท่านผู้ชมเนี่ยอยู่จนจบคลิปผมหรือเปล่านะครับหรือว่าอยู่ได้ไกลแค่ไหนต่อไปครับแพร่ก็เรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แพร่ก็ไม่รอดนะครับต่อไปนะครับจังหวัดต่อไปจังหวัดสตูลสตูลนี่ก็อยู่ทางภาคใต้นะครับผมสตูลโอเค มันจะมีอยู่บางจังหวัดนะครับที่ผมไม่ได้ <laughs> ใส่ชื่อในนี้ไว้นะครับแล้วก็จะมีบางจังหวัดที่ผมลืมวาดรูปไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับผมแหม่เดี๋ยวไปแก้ทีหลังนะครับ โอเคครับจังหวัดต่อไปนะครับที่ไม่รอดนั่นก็คือ พังงานะ <laughs> เมื่อก่อนมันจะมีแบบมุกนะครับว่าช้างกลัวจังหวัดอะไรที่สุดจังหวัดพังงานะครับ <laughs> ต่อไปนะครับผมนครพนม เอ๊ะนครพนมนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พนมในภาษา แบบ ภาษาอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าภูเขานะครับ โอเคต่อไปนะครับจังหวัดที่ไม่รอดจังหวัดพิษณุโลกนะครับพิษณุโลกนะครับก็สมัยที่อยุธยาทำสงครามกับล้านนาครับพิษณุโลกก็เป็น เมืองสำคัญเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญนะครับผม โอเคครับจังหวัดต่อไปนะครับที่ไม่รอดนะครับผมก็คือจังหวัดสุรินทร์นะครับผมโอ้โห สุรินทร์ ผมแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับจังหวัดนี้เลยเอาปะ <laughs> เยอะก็แบบต่างประเทศนี่รู้เยอะมากเลยในประเทศนี้ไม่ค่อยรู้เลยนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรให้น่าศึกษาอ่ะเอาจริงๆป่ะ ต่อไปครับกาฬสินธุ์การนะครับหมายถึงดำสินหมายถึงน้ำกาฬสินธุ์ก็คือเมืองน้ำดำนั่นเองครับผมนะอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่มันแปลอย่างนั้นจริงๆนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับจังหวัดที่ไม่รอดนะครับจังหวัดที่โดนหัวเป็นรายต่อไปนั่นก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมนะแม่ฮ่องสอน ก็เป็นจังหวัดที่อยู่ทางด้าน เหนือๆนะครับของไทยเลยโอเค โอเคนะครับผมต่อไปนะครับจังหวัดที่จะโดนฮวบเป็นรายต่อไปสระแก้วนะครับสระที่เต็มไปด้วยแก้วอย่างเงี้ยไป <laughs> เอาจริงๆนะไม่รู้จริงๆเนี่ยก็จะพยายามพูดอย่างนี้ครับต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเอาจนท่านผู้ชมนั่งดูคลิปผมจนจบอ่ะเอาแบบท่านผู้ชมไม่นอนหลับอ่ะก็พอละต่อไปครับจันทบุรี นี่ครับก็มีความสำคัญมากเลยนะตอนที่ฝรั่งเศสนะครับจะมาล่านิคมของไทยเมืองจันทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ เกือบจะกลายเป็นของฝรั่งเศสไปแล้ว นะครับผมต่อไปนะครับนครราชสีมาโอ้ถ้าใครแบบชอบดูคลิปบน YouTube เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ายูทูบเบอร์คนต่างๆครับชอบอยู่โรงเรียนเนี่ยนครราชสีมาเนี่ย แต่หนึ่งในนั้นไม่ใช่ผมนะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับผม จังหวัดที่จะไปต่อไปครับอุทัยธานี อุทัยธานีเนี่ย ผมแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเหมือนกันนะครับผมแหมไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย <laughs> ก็หากท่านผู้ชมอยู่จังหวัดไหนนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ออกมาบอกด้วยก็แล้วกันนะครับโอ้โหแต่ อะไรกันครับเนี่ยเปิดมากรุงเทพก็ไม่สามารถทำตามประวัติศาสตร์ได้แล้วนะครับโอ้โหกรุงเทพไม่สามารถเข้ามายึด จังหวัดต่างๆในประเทศไทยได้นะครับแหม แล้วก็คลิปนี้นะครับอย่ามีดราม่ากันนะครับผมก็แค่ทำเล่นๆสนุกๆของผมนะครับอย่าไปแบบ ชัยนาทนะครับต่อไปที่โดนฮวบนะก็พูดถึงไหนนะ ก็คืออย่าไปดราม่าอะไรมากมายนะครับแล้วก็นกก็ร้องด้วยแหม ก็คือผมก็แค่ทำคลิปแบบสนุกๆของผมนะครับไม่ได้แบบ ต้องการให้แบบมีการแยกแบ่งแยกรัฐอะไรนะครับอย่าไปคิดมากนะ ดูคลิปชิวๆไปนะครับอันนี้มันคลิปอะไรคลิปสาระก็ไม่มีนะครับ <laughs> โอเคครับต่อไปนะครับจังหวัดที่จะโดนฮวบนะครับก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมนะ สุราษฎร์ธานีอยู่ทางภาคใต้นะครับใครมาจากสุราษฎร์ธานีบ้างนะครับ โอ้สวัสดีนี่ครับพี่น้องชาวใต้ต่อไปนะครับจังหวัดที่จะไม่รอดนะครับผม จังหวัดสงขลานะครับผมสงขลาก็อยู่ทางภาคใต้เหมือนกันนะครับผมสงขลา ต่อไปนะครับจังหวัดที่จะโดนฮวบเป็นจังหวัดต่อไปนะครับก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดนะร้อยเอ็ด101ไม่ได้นะครับต้องพูดว่าร้อยเอ็ดนะครับถ้าพูดตามไทยจริงๆ เอาละนะครับท่านผู้ชมมาจากจังหวัดไหนกันบ้างนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมส่วนตัวผมก็ ไม่บอกนะ <laughs> ต่อไปครับ อิตรดุษอุตรดิตถ์นี่ครับผม ก็ใครจะไปคิดเลยครับว่าอุตรดิตถ์อยู่ทางภาคเหนือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะครับผมต่อไป นะครับต่อไปจังหวัดต่อไป ภูเก็ตนะครับผมแหมภูเก็ตนี่ก็ <laughs> ใครเคยไปเที่ยวภูเก็ตบ้างครับเขาก็เป็นเกาะที่สวยงามมากเลยนะ ก็สาวภูเก็ตนะครับสวยๆทั้งนั้น <laughs> มันก็ไม่รู้อะไรจะไม่รู้จะชวนคุยอะไรไงก็พูดแบบนี้ต่อไปนะครับผมเพชรบูรณ์ก็เป็นรอยต่อนะครับระหว่างภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะครับต่อไปนะครับผม จังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดลพบุรีโอ้จังหวัดนี้นี่ผมมีเรื่องเล่านะครับก็คือหากใครเคยศึกษาเรื่องรามเกียรติ์นะครับ ก็ตอนจบนะครับหนุมานก็ได้มาปกครองเมืองลพบุรีเนี่ยแหละก็เลยเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมเมืองลพบุรีถึงมีลิงเยอะจังเลยนะ <laughs> ลูกหลานหนุมานนะครับต่อไปนะครับสมุทรสงครามขึ้นชื่อว่าสมุทรนะครับต้องอยู่ใกล้ทะเลแน่นอน โอเคก็โดนหัวไปนะครับสมุทรสงครามก็ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย เหมือนว่า จะโดนยกพลขึ้นบกนะตอนที่ญี่ปุ่นบุกไทยอ่ะ ต่อไปนะครับผมยะลาเฮ้ยยะลานี่มันอยู่ในแก๊งสามชาเนี่ยป่ะระนองระยองยะลา <laughs> นะมีใครเคยได้ยินบ้างครับมุกนี้ระนองระยองยะลานะครับต่อไปนะครับจังหวัดต่อไปที่จะไม่รอดนะครับก็คือจังหวัดลำพูนนะครับผมโอ้โห เอาละผมจะ มาเวของผมนะครับผมจะพูดแบบวิเคราะห์สงครามนะตอนนี้นะครับถ้าเราดูจากแผนที่ในตอนนี้เนี่ยภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาเหลือจังหวัดน้อยมากเลย ต่อไปนะครับตากรวมถึงภาคตะวันตกด้วยนะครับภาคตะวันตกนี่เขาตอนนี้พวก ภาคตะวันตกนี่เหลือแค่2จังหวัดเท่านั้นนะครับภาคเหนือ3ภาคตะวันออกเฉียงใต้อีก3นะครับผม ก็ภาคกลางนะครับได้เปรียบที่สุดต่อไปนะครับตรังโอ้โหดูสิท่านผู้ชมขนาดภาคกลางนะครับมีจำนวน สมาชิกมากที่สุดเนี่ยพวกเขายัง ไม่ถูกสุ่มโดนเลยอ่ะภาคกลางนี่มีโอกาสชนะสูงมากเลยนะครับไม่รู้สิมันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะต่อไปครับประจวบคีรีขันธ์โอ้โห พวกของภาคตะวันตกนะครับจะหมดแล้วนะครับเหลือแค่เพชรบุรีเท่านั้นแล้วนะครับถ้าเพชรบุรีไปก็คือภาคตะวันตกหายหมดเลยนะ โอ้โหแบบนี้นี่จุดยุทธศาสตร์ย่ำแย่มากเลยนะครับตอนนี้ต่อไปครับระนองแก๊งสามชาตินะครับระนองระยองยะลา ระนองก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแหม โอเคครับต่อไปครับจังหวัดต่อไป ที่จะไม่รอดนะครับก็คือจังหวัดเชียงรายนะครับเชียงรายนี่ผมพอรู้อยู่เชียงรายรายมันคือชื่อของกษัตริย์คนหนึ่งนะครับของล้านนาสมัยก่อนนะครับชื่อว่าพญามังรายเชียงรายก็คือเมืองของพญามังรายนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับจังหวัดที่จะไม่รอดจังหวัดต่อไปนะครับก็คือจังหวัด เชียงใหม่นะครับผมเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็คือเมืองของพญามังรายที่สร้างใหม่นะครับ <laughs> เชียงแปลว่าเมืองไงเข้าใจไหม โอเคครับต่อไปนะครับจังหวัดต่อไปที่จะไม่รอดนะครับก็คือจังหวัด สิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรีแปลว่าอะไรท่านผู้ชมถ้าใครอยู่สิงห์บุรีก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับผม <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไง คือผมแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเลยจริงไหมสิงห์บุรีหมายถึงอะไรอะ ต่อไปครับสมุทรสาครขึ้นชื่อว่าสมุทรก็ต้องอยู่ใกล้กับมหาสมุทรเหมือนเดิมนะครับ ก็โดนหัวไปนะครับผมสมุทรสาคร ก็โดนยกพลตามก็คงจะโดนยกพลขึ้นบกตามเคยนะครับตอนญี่ปุ่นบุกไทยนะครับก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ต่อไปนะครับผมฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรานะ ฉะเชิงเทรานะครับผม โอเคก็โดนหัวไปนะครับผมฉะเชิงเทรา เป็นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงใต้นะ โอเคครับต่อไปนะครับสกลนคร สกลนครงั้นเหรอ สกลนครนี่แทบไม่เคยได้ยินชื่อเลยก็คงเป็นจังหวัดแบบ สงบสงบนะ อยู่ภาคอีสานด้วยก็คงสงบแหละต่อไปนะครับผมจังหวัดต่อไปนะครับที่จะไม่รอดนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับมุกดาหาร หมายถึงไม่ถึงอะไรวะมุกดาหารผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเมืองแห่งมุกเหรอ ก็ไม่รู้นะครับผมต่อไปนะครับจังหวัดที่จะไม่รอดพัทลุง พัทลุงนั่นเหรอนี่ไงครับผมลืม ว่าจังหวัดพัทลุงนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเขาไม่รอดนะครับ <laughs> พัทลุงโอเค ท่านผู้ชมคิดว่าจังหวัดไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับดูจากตรงนี้ผมคิดว่าภาคกลางน่าจะชนะนะต่อไปครับกระบี่โอ้โหกระบี่ไร้เทียมทานไม่ไร้เทียมทานแล้วนะครับกระบี่โดนเทียมทานไปซะแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีมุกอะไรจะพูดนะครับเอาจริงๆไหมท่านผู้ชมฟังผมทันไหมผมพูดเร็วมากเลยต่อไปครับผมขอนแก่นนะครับขอนแก่นโอ้โหจังหวัดใหญ่มากนะครับแต่สุดท้ายก็โดนหัวไปแล้วนะครับน่าเสียดายจริงๆเฮ้ยดูสิตอนเนี้ยภาคกลางคือแบบเยอะมากเลยครับภาคกลางเนี่ยถ้าเทียบกับภาคอื่นเนี่ยภาคกลางโคตรเยอะเลยต่อไปครับบุรีรัมย์เอ้ยท่านผู้ชมดูสิเนี่ยอย่างตอนเนี้ยภาคใต้มี3จังหวัดเว้ย ภาคอีสานมี4จังหวัดแล้วดูภาคกลางครับภาคกลางมีตั้งแบบโอ้มีเป็น10เลยอะ ผมว่าภาคกลางน่าจะชนะนะต่อไปครับผมตราดก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ตอนที่ฝรั่งเศสจะมาล่าอาณานิคมประเทศไทยก็ได้ยึดตราดไปไว้สักพักหนึ่งนะครับผม ต่อไปนะครับจังหวัดที่จะไม่รอดจังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดนครนายกครับผมนะโอ้โหนครนายก หมายถึงอะไรวะนครนายกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ท่านผู้ชมพอจะรู้ป่ะ เพราะว่าผมไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับจังหวัดในประเทศไทยอะ แต่ว่าผมปทุมธานีนะครับปทุมธานีก็เป็นจังหวัดในภาคกลางเฮ้ย เอาว่าภาคกลางนี่เขาเริ่มแตกกันเองแล้วนะภาคกลางจังหวัดเริ่มน้อยลงเรื่อยๆเริ่มน้อยลงเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ ต่อไปผมชุมพรก็เป็นจังหวัดในภาคใต้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ภาคใต้ก็เหลือแค่2จังหวัดแล้วนะครับถ้าอย่างนั้น ภาคผมก็ยังคิดว่าภาคกลางจะชนะนะเพราะว่ามันมีเยอะมากอ่ะมีเยอะที่สุดเลยภาคกลางต่อไปผมอยุธยาโอ้โหกำลังพูดเลยภาคกลางเริ่มไปทีละจังหวัดทีละจังหวัดแล้วนะครับ โอ้โหอยุธยาก็ไม่สามารถรวมประเทศไทยได้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าจังหวัดไหน <laughs> ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมนะครับต่อไปนะครับจังหวัดที่จะไม่รอดจังหวัดต่อไปนะครับก็คือศรีสะเกษ สมัยก่อนนะครับตอนผมเป็นเด็กผมเวลาผมจะเขียนชื่อศรีสะเกษเนี่ยผมชอบเขียนชื่อเป็นศรีเกษตรนะ <laughs> ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเคยเขียนผิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าสมัยก่อนนะผมชอบเขียนว่าศรีเกษตรต่อไปผมกำแพงเพชรโอ้โหเมืองที่มีด่านอันแข็งแกร่งแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำแพงเพชร ต่อไป <laughs> นะครับจังหวัดที่จะไม่รอดนะครับก็คือจังหวัดนราธิวาสโอ้โหชิบหายแล้วดูสิภาคใต้เหลือแค่จังหวัดเดียวเลยนะครับภาคเหนือก็เหลือจังหวัดเดียวตะวันออกเฉียงใต้ก็เหลือจังหวัดเดียวตะวันตกก็เหลือจังหวัดเดียว ตอนนี้มีแค่2ภูมิภาคนะครับที่ไม่เหลือจังหวัดเดียวเนี่ยก็คือภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานต่อไปผมบึงกาฬ บึงก็คือบึงกาฬก็คือดำ บึงกาฬก็คือบึงที่ดำนะครับจังหวัดบึงดำ ไม่ได้บูลลี่นะอันนี้ก็แปลตามความหมายตามตรงของมันนะครับต่อไปนะครับผมนครปฐม นครปฐมเหรอ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ตรงนั้น <laughs> วาดแผนที่จริงแท้ๆจำไม่ได้ต่อไปนะครับจังหวัดที่จะไม่รอดจังหวัดต่อไปนะครับจังหวัดอะไรครับจังหวัดสระบุรีเฮ้ยเดี๋ยวเขาอ่านว่าสระบุรีหรือว่าสระบุรีไหมถ้าท่านผู้ชมใครที่อยู่จังหวัดนี้ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับสระหรือว่าสระบุรีนะโอเคครับจังหวัดต่อไปนะครับจังหวัดต่อไปก็คือสมุทรปราการปราการแห่งสมุทรนะครับไม่รอดนะครับปราการแห่งสมุทรก็โดนยึดไปนะครับตามระเบียบเฮ้ยเอาว่าเริ่มสูสีแล้วนะตอนนี้ภาคกลางเหลือแค่4จังหวัดแล้วว่ะเอาเว้ยแม่งพลิกล็อกว่ะภาคกลางที่จะชนะต่อไปผมสุโขทัยโอ้แม่ไอ้พวกราชวงศ์เก่าๆไอ้พวกอาณาจักรเก่าๆนี่ไม่สามารถรวมประเทศไทยได้เลยเหรอดูสิสุโขทัยก็ไม่สามารถรวมประเทศไทยได้อ้าวแล้วอย่างงี้ใครจะเป็นคนรวมประเทศไทยล่ะเฮ้ยต่อไปผมพะเยาโอ้ เอาจริงดิ ถ้าพะเยาแตกนั่นก็หมายความว่า ภาคเหนือนะครับผมหมดจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเกมของผมนะตอนนี้ภาคเหนือก็ไม่เหลือจังหวัดให้แข่งต่อไปแล้ว เดี๋ยวดูภาคต่อไปนะครับสุพรรณบุรีก็เป็น โอ้โหขนาดสุพรรณบุรียังไม่สามารถแบบ ยังไม่สามารถแบบรื้อฟื้นประเทศไทยได้เลยยังไม่สามารถ เรียกยังไงมาควบคุมประเทศไทยได้เลยนะครับต่อไปผมนนทบุรีโอ้ตอนนี้ภาคกลางก็เหลือแค่จังหวัดเดียวแล้วสิอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมเอาตอนนี้กลายเป็นว่าภาคอีสานนะครับที่แบบได้เปรียบที่สุดนะเพราะว่ามี2จังหวัด ท่านผู้ชมคิดว่าภาคไหนจะชนะนะครับคอมเมนต์มาบอกได้นะครับต่อไปครับผมชลบุรีถ้าชลบุรีแตกนั่นก็หมายความว่าภาคตะวันออกเฉียงใต้หมดจังหวัดสู้ในเกมของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หากใครยังสังเกตนะครับไม่มัวแต่ฟังเสียงผมนะครับก็จะเห็นว่าอ้าว ตอนนี้สูสีมากเลยนะครับเอาผมจะพูดต่อนะก็คือผมลืมเขียนจังหวัดพัทยาในเกมหมุนวงล้อเว้ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาปิดบัญชีทีหลังนะครับสำหรับจังหวัดพัทยาต่อไปนะครับผมนครสวรรค์โอ้นครแห่งสวรรค์นะครับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับมั่ว ก็ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าภาคกลางนะครับหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมดจังหวัดสู้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเหลืออีกแค่3จังหวัดนะครับ จังหวัดที่ไม่รอดนะครับก็คือยโสธรนะครับยโสธร ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เพชรบุรีนะครับแล้วก็พัทยานะครับผม2จังหวัดสุดท้ายนะครับภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันตก อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าใครจะชนะมาครับสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายภาคที่จะ เหลือเป็นจังหวัดสุดท้าย นั่นก็คือภาคตะวันตกจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองครับผมนะโอ้โห โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแบทเทิลสายย่อในคลิปนี้นะครับสุดท้ายนะครับประเทศไทย76บวก1เขตปกครองพิเศษนะครับ จังหวัดที่เป็นฝ่ายชนะนะครับก็คือจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับผมในเกมของผมแม่สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ